ผมมีครอบครัวนะแต่พอมาวันหนึ่งที่ผมต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำมาแฟนผมนะครับไปมีครอบครัวใหม่ความรู้สึกอะลูกแม่งแ,แม่งไม่กล้าวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาก่อนเราอะพี่แม่งเป็นความรู้สึกที่ผมอธิบายไม่ได้ในเรือนจำเนี้ยมันมีกองงานอยู่กองงานเป็นกองงานช่างศิลปะของในหลวงและผมแม่งโคตรโชคดีเลยนะมันเป็นเรือนจําเดียวที่มีกองงานช่างศิลป์พยายามลงสมัครสี่ครั้งครับผมโดนปฏิเสธทุกครั้งเลย เพราะว่ารอยสักมันเยอะเกินไปถ้าข้างในยังไม่เอาคนมีรอยสักอย่าหวังว่าข้างนอกไม่จะให้โอกาสคนแบบผมเลยถูกปะเขาพูดเลยนะว่าเขาไม่เอาผมผมก็บอกว่าผมไม่ได้อยากมาหัวหน้าเรียกผมมาเขาบอก่าไหนมึงลองเขียนชื่อให้พี่หน่อยแล้ววันนั้นผมก็ตั้งใจเขียนเลยนะสรุปผมได้ไปครั้งที่ห้าพอได้ไปกองงานเนี่ยเขาก็พูดกับผมว่ากูมาคิดดูแล้วว่าอดีตนักโทษทุกคนเนี่ย ควรได้รับโอกาสในการแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยแหละไอ้ตรงนี้แหละที่แม่งไม่ต้องทําให้กูกลับไปขายยาแล้วพอวันนั้นน่ะเขาเอารูปผมไปโชว์ที่งานอุ่นใอรักและผมได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของทุกเรือนจํามาโอ้โหตอนนั้นแม่งพึ่งเขิมเลยจากคนที่แม่งวาดรูปไม่เป็นน่ะแล้วได้รับการประกวดได้รางวัลที่หนึ่งน่ะพี่นี่อ่ะอันนี้แหละถูกไหมพี่อันนี้คือโอกาส พี่แม่งมาตั้งแต่ท้างในเรือนจำแล้วถูกไหมพี่หลายคนชอบมองว่าโอ้ทำไมออกมาแล้วไม่มีคนให้โอกาสแต่จริงๆแล้วโอกาสอ่ะแม่งมาตั้งแต่เราอยู่ในเรือนจําแล้วพี่ถ้าวันนี้ผมไม่มีวิชาชีพของสถาบันพระมหากษัตริย์ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมก็ยังต้องกลับไปขายยาเสพติดอยู่เลแต่ถ้าเราได้รับโอกาสมาแล้วเราควรรักษาโอกาสนั้นแล้วที่สําคัญเลยนะพี่นะอย่าในละคุณคนให้โอกาสคนนั้นมาแน่นอนผมไม่มีทางในละคุณ